สวัสดีครับ พบกับครูนะครับ ครูพัชรพลกันเกตในรายวิชา ทักษะการพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องอะไร ติดตามรับชมได้เลยครับ
มาเริ่มกันที่แนวคิดการสร้างเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคในชุมชนนะครับ อย่างแรกที่นักเรียนต้องทราบนะครับ ก็คือปัญหาสุขภาพชุมชนนะครับ ซึ่งปัญหาสุขภาพในชุมชนนะครับ สามารถเกิดขึ้นได้หลากหลายนะครับ แต่โดยสรุปแล้วนะครับ ปัญหาสุขภาพในชุมชนนะครับ สามารถจำแนกออกเป็นนะครับ กลุ่มหลักๆได้ดังนี้นะครับ ก็จะมีกลุ่มโรคติดเชื้อนะครับ กลุ่มโรคไร้เชื้อนะครับ ปัญหาที่เกิดจากการมีพฤติกรรมเสี่ยงนะครับ ต่อสุขภาพของตนเอง และสุดท้ายก็คือ ปัญหาทางสังคมที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ ซึ่งแต่ละกลุ่มปัญหานะครับ จะสามารถจำแนกออกเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ติดตามรับชมต่อได้เลยครับนะครับ ปัญหากลุ่มแรกก็คือกลุ่มโรคติดเชื้อหรือโรคติดต่อนะครับ มีสาเหตุมาจากนะครับ เชื้อโรคซึ่งมาจากคนหรือมาจากสัตว์ก็ได้นะครับ โดยเมื่อบุคคลสัมผัสเชื้อนั้นในปริมาณที่มากพอนะครับ ก็จะเกิดอาการของโรคนะครับ เช่นโรคอุจจาระร่วงนะครับ โรคเอดส์ โรคไข้หวัดใหญ่ โรคตับอักเสบ เป็นต้นนะครับ กลุ่มที่สองนะครับก็คือโรคไร้เชื้อนะครับ หรือโรคไม่ติดต่อนะครับ กลุ่มเหล่านี้นะครับมีสาเหตุมาจากสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเชื้อโรคมากระทำนะครับ ต่อร่างกาย เช่นนะครับ สารเคมีนะครับ แสง ความร้อน เป็นต้นนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับจะส่งผลให้อวัยวะนะครับ ในร่างกายทำงานผิดปกติ จนก่อให้เกิดโรคนะครับ เช่น โรคเบาหวาน โรคมะเร็ง โรคความดันโลหิตสูงนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับคืออยู่ในกลุ่มโรคไร้เชื้อหรือโรคไม่ติดต่อนะครับ กลุ่มต่อมานะครับก็คือกลุ่มปัญหาที่เกิดจากการมีพฤติกรรมเสี่ยงต่อสุขภาพของตนเองนะครับ มีสาเหตุมาจากการที่บุคคลนะครับ มีพฤติกรรมที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของตนเองนะครับ เช่น การรับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะครับ การไม่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับ การพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับ หรือนะครับ การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำนะครับ ความเครียดนะครับ การใช้สารเสพติดนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับก็เป็นปัญหานะครับที่เกิดจากพฤติกรรมเสี่ยงต่อสุขภาพนะครับของตนเอง ข้อสุดท้ายนะครับก็คือปัญหาทางสังคมที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพนะครับ ปัญหาตัวนี้นะครับมีสาเหตุมาจากการเปลี่ยนแปลงทางสังคมนะครับที่ทำให้บุคคลนะครับไม่สามารถปรับเข้ากับสถานการณ์ได้นะครับซึ่งก่อให้เกิดปัญหาที่มีผลกระทบต่อสุขภาพตามมานะครับเช่นการใช้ความรุนแรงภายในครอบครัวนะครับการตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์การทำแท้งเป็นต้นนะครับ หัวข้อต่อไปนะครับที่นักเรียนได้ศึกษาก็คือนะครับปัจจัยที่ทำให้ชุมชนมีสุขภาพดีนะครับ ปัญหาสุขภาพต่างๆที่เกิดในชุมชนนะครับมักมีผลกระทบต่อผู้คนที่อาศัยอยู่ในชุมชนนะครับ ทั้งในระดับตัวบุคคลนะครับระดับชุมชนนะครับ การมีความรู้ความเข้าใจนะครับในปัญหาต่างๆนะครับรวมถึงการมีความรู้เกี่ยวกับหลักการสร้างเสริมสุขภาพนะครับตลอดจนการป้องกันโรคในชุมชนนะครับ จึงเป็นสิ่งที่ควรศึกษานะครับและทำความเข้าใจเพื่อจะได้แก้ปัญหาสุขภาพของชุมชนนะครับให้หมดไปนะครับ โดยปัจจัยที่ทำให้ ชุมชนนะครับมีสุขภาพดีจะมีสามปัจจัยก็คือคนสถานที่ และสุดท้ายก็คือระบบสังคมนะครับเดี๋ยวเราไปศึกษาต่อกันเลยนะครับว่าคนสถานที่ระบบสังคมนะครับ มีผลต่อ สุขภาพของคนในชุมชนอย่างไรนะครับ มาเริ่มที่ปัจจัยแรกเลยนะครับก็คือคนนะครับคนเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดนะครับเพราะคนก็คือสมาชิกที่อยู่ภายในชุมชนนะครับการที่ชุมชนมีสมาชิกในชุมชนนะครับ ที่มีสุขภาพที่ดีนะครับย่อมจะส่งผลให้ชุมชนมีความน่าอยู่นะครับปราศจากโรค นะครับและมีสภาพแวดล้อมภายในชุมชนที่ดีนะครับนี่คือปัจจัยแรกนะครับ ปัจจัยที่สองนะครับก็คือเรื่องของสถานที่นะครับสถานที่นะครับเป็นปัจจัยที่มีความเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมภายในชุมชนนะครับ โดยชุมชนที่มีสิ่งแวดล้อมที่ดี ย่อมส่งผลให้สมาชิกในชุมชนมีสุขภาพที่ดีตามไปด้วยนะครับ แต่ถ้าสมาชิกในชุมชนต้องอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เสื่อมโทรมนะครับ เป็นแหล่งแพร่พันธุ์ของเชื้อโรคต่างๆก็จะส่งผลให้สมาชิกในชุมชนเกิดอาการเจ็บป่วยได้ง่ายนะครับ รวมถึงมีพฤติกรรมสุขภาพที่แย่ลงด้วยนะครับ อันนี้คือปัจจัยที่สองนะครับว่าด้วยเรื่องของสถานที่นะครับ มาที่ข้อสุดท้ายนะครับปัจจัยที่ทำให้ชุมชนมีสุขภาพดีข้อสุดท้ายก็คือระบบสังคมนะครับ เขาบอกว่าระบบสังคมนะครับเป็นปัจจัยส่งเสริมที่มีความเกี่ยวข้องกับภาวะสุขภาพของคนในชุมชนนะครับเช่น ระบบเศรษฐกิจระบบการศึกษานะครับระบบการให้บริการสุขภาพนะครับโดยชุมชนที่มีระบบทางสังคมที่ดีนะครับจะมีส่วนช่วยให้นะครับการประกอบกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับทางสุขภาพนะครับเป็นไปได้อย่างราบรื่นนะครับและเหมาะสมกับสมาชิกของคนในชุมชน นะครับ นี่นะครับคือปัจจัยที่ทำให้ชุมชนมีสุขภาพดีนะครับมีด้วยกันสามปัจจัยด้วยกันนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับนักเรียนได้ทราบเกี่ยวกับนะครับ ปัจจัยที่ทำให้คนในชุมชนมีสุขภาพที่ดีนะครับรวมถึงนะครับพฤติกรรมสุขภาพของคนในชุมชนต่างๆนะครับวันนี้นะครับคุณครูขอจบเพียงเท่านี้นะครับไปพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ